สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูเทคนิคการฉาบเสาปูนภายในบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสาภายในบ้านหรือว่านอกบ้านก็ตามนะครับ ก่อนที่เราจะทำการฉาบ เราก็จะต้องมีการจับเหลี่ยมหรือว่าจับเชื่อมกันก่อนนะครับ การจับเหลี่ยมหรือว่าจับเชื่อม ช่างเขาก็จะมีเทคนิคดีๆนะครับ ที่แตกต่างกันออกไป จะต้องมีการทิ้งดิ่งนะครับ เหลี่ยมออกมาประมาณ สองถึงสาม เซนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอน แต่วันนี้เราก็จะไม่พูดถึงเทคนิคการจับเชื่อมหรือว่าจับเหลี่ยม เราก็จะมาพูดถึงเทคนิคการฉาบเสาภายในบ้านนะครับ โดยช่างผู้ที่ชำนาญงาน หรือว่าช่างใหญ่ของเรานะครับ ก็คือช่างต๋องนะครับ กับการที่เราจะทำการฉาบเสานะครับ เราก็จะต้องทำการรดน้ำที่เสาให้เปียกชุ่มกันซะก่อนนะครับ จึงจะทำการขึ้นปูนที่เสา นะครับ เมื่อเราทำการรดน้ำเสร็จนะครับ ก็ขึ้นปูนที่เสาขึ้นให้เต็มเสาเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเสาลักษณะสามเหลี่ยมที่มุมห้อง เมื่อเราทำการขึ้นปูนเสร็จนะครับ ส่วนปูนที่ส่วนเกินเราก็จะต้องใช้ฉากในการขูดปูนออกนะครับ เพื่อให้ผนังกับเสาทำมุมอยู่ที่ เก้าสิบ องศานะครับ ทั้งสองด้าน ผนังกับเสานะครับ จะต้องทำมุมกัน เก้าสิบ องศาถึงจะออกมาสวยงามนะครับ ส่วนต้นที่สองนะครับ เราก็จะต้องทำการรดน้ำให้เปียกชุ่มกันเสียก่อน ถ้าเราไม่ทำการรดน้ำให้เปียกนะครับ ผนังของเสาก็จะเกิดการแย่งน้ำกับปูนที่เราทำการฉาบ เมื่อปูนฉาบขาดน้ำขึ้นมาก็จะทำให้แตกรอยงา หรือว่าแตกร้าวปูนหลุดร่อนได้นะครับ จะต้องรดน้ำให้เปียกชุ่ม เมื่อเราทำการขึ้นปูนเสร็จนะครับ ก็จะต้องทำการขูดปูนส่วนเกินออกเหมือนกันนั่นแหละครับ ทำการเพื่อให้เขาทำมุม เก้าสิบ องศากับผนัง ขูดตั้งแต่ล่างจากบนลงมาล่างจากล่างขึ้นไปหาบนนะครับ ให้เขาทำมุมกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือขวาก็ตามนะครับ สองมุมจะต้องเท่ากันอยู่ที่ เก้าสิบ องศานะครับ กับหัวหน้าใหญ่ก็โชว์สาธิตนะครับ เทคนิคการขูดปูนจากเสานะครับ ทำมุม เก้าสิบ องศาระหว่างเสากับผนังให้ดูนะครับ ถือว่าเป็นเทคนิคที่ดีมากนะครับ ที่เคยทำกันมา ครับ เราก็จะใช้สามเหลี่ยมตัวยาวนะครับ ในการปาดปูน ที่เสานะครับ เพื่อให้หน้าปูนเสมอเรียบเท่ากัน ตั้งแต่บนจนถึงล่างสุดเลยนะครับ ปาดทั้งสองมุม เพื่อที่จะให้ ได้หน้าปูนที่เท่ากันนะครับ เมื่อเราใช้สามเหลี่ยมปาดเสร็จนะครับ เราก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้ปูนหมาดๆสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็กลับมาแต่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็ใช้เกียงพลาสติกในการแต่งปูน หรือว่าเก็บปูนนะครับ ปูนส่วนไหนไม่เต็มเราก็เสริมปูนเข้าไปให้เต็ม แล้วก็ปั่นให้ได้ที่เลยนะครับ ครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำนี่แหละครับ ปั่นไปด้วยก็เสริมน้ำเข้าไปด้วย หลังจากนั้นเราก็จะใช้ฟองน้ำในการชุบน้ำแล้วก็ปั่นแล้วก็บิดออกให้หมาดๆนะครับ บิดน้ำออกให้มันหมาดๆแล้วก็นำฟองน้ำมาลูบที่หน้าปูนนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยให้การเกิดการประสานของเนื้อปูนนะครับ เป็นการประสานเนื้อปูนลบรอยร้าวรอยแตกนะครับ รอยแตกรอยงาตัวนี้ช่วยได้นะครับ ในการใช้ฟองน้ำในการประสานของเนื้อปูนในการปั่นตัวนี้นะครับ ครับเมื่อเราทำการใช้ฟองน้ำในการปั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราก็จะต้องใช้ไม้กวาดนี่แหละครับ ในการปัดพวกเศษขี้ปูนนะครับ ที่ติดอยู่ตามผนังออกนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ ถ้าปล่อยเขาให้เขาแห้งขึ้นมานะครับ ช่างสีก็จะงานเข้าอีกนั่นแหละครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มุมเสาก็จะออกมาในคม จิบเลยนะครับทำมุม เก้าสิบ องศากับผนังออกมาสวยนะครับ เป็นลักษณะงานที่ฝีมืออีกนะครับ ครับทีนี้เรามาดูเสาที่กลางห้องกันบ้างนะครับ เป็นลักษณะเสาสี่เหลี่ยม เราก็ทำการขึ้นปูนเสร็จนะครับ แล้วก็ทำการขูดปูนทั้งสองด้านออกทำมุม เก้าสิบ องศานะครับ พอปล่อยให้มันหมาดก็กลับมาแต่ง ก็ใช้เกียงพลาสติกนั่นแหละครับในการแต่ง ส่วนปูนตรงไหนไม่เต็มนะครับ เราก็เสริมเข้าไปนะครับนี่ครับ เสริมปูนเข้าไป แล้วก็ปั่น สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำนะครับ น้ำนี่แหละครับ น้ำนะครับ ก็ปั่นปั่นเข้าไปให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ เสริมเก็บรายละเอียด คล้ายๆกับเสาชุดที่หนึ่งนะครับ ที่มุมห้อง ตัวนี้ก็เป็นเสากลางห้องนะครับ ก็เก็บรายละเอียดเหมือนเหมือนเดิมนะครับ ปั่นเมื่อได้ที่เสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็ใช้ฟองน้ำ ปั่นก็งานก็จะออกมาสวยลักษณะแบบนี้แหละครับ เนียนกิ๊บเลยนะครับ เนื้อปูนฉาบออกมาละเอียด เป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ งานออกมาก็โอเคนะครับ กับเมื่อเราทำการฉาบส่วนภายในบ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราไปดูเสาส่วนของนอกบ้านกันบ้างนะครับ ก็คือเสารั้วหน้าบ้าน เมื่อเราทำการจับเหลี่ยมหรือว่าจับเชื่อมเสร็จนะครับ ทั้งเสาทั้งคาน เราก็ทำการฉาบ การฉาบก็ไม่แตกต่างกับเสาภายในบ้านสักเท่าไหร่นะครับ เราก็ขึ้นปูนให้เต็มทั้งสี่ด้าน แต่ตัวนี้จะไม่มีการขูดทำมุม เก้าสิบ องศานะครับ ก็ ใช้สามเหลี่ยมนั่นแหละครับในการปาด ในการปาด เมื่อปล่อยไว้สักพักปูนมันหมาดแล้วก็กลับมาปั่นนะครับ โดยใช้เกียงพลาสติกในการเก็บ รายละเอียด ส่วนไหนปูนไม่เต็มเราก็เสริมปูนเข้าไปแล้วก็ปั่นนะครับ ปั่นให้เขาเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ส่วนสุดท้ายเราก็จะใช้ฟองน้ำนั่นแหละครับ ในการเก็บรายละเอียดในการปั่นให้เขาประสานเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เมื่องานออกมาก็โอเคนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับเทคนิคดีๆในการฉาบเสาภายในบ้านและนอกบ้านนะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ